สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ผม Mister Panda TV กับเกม Short Life อายุสั้นจริงๆเลยไอ้แก่คนนี้ผมไปเจอเกมนี้ใน Google นะครับซึ่งบอกเลยว่าผมก็ไม่เคยเล่นมันแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับผมก็เลยมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว้าวพอ loading นะครับผม เกมนี้เออขยับยังไงเอ่ยโอเคหน้าซ้าย งอ อะไรโอเคกระโดด โอ๊ยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้นาย เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์มันค่อนข้างที่จะแบบ อ๋อตรงนี้มันอันนี้ได้นะ แล้วอันนี้ล่ะ ชิวๆครับท่านผู้ชมด่านแรกมันก็จะชิวๆเพราะพวกผมเก็บดาวได้อะเฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยผมโทษทีนะครับไอ้เหี้ยเวลหนึ่งกูยังไม่ผ่านเลยเหรอวะยัดแม่ แต่ว่าผมจะบอกว่าผมไม่รู้นะว่ามันมี มันมันคือระเบิดจริงๆเหรอ อ๋อนี่ไงมันบอกช้ำไม่ให้ไม่ให้หรอกเออ สัตว์ ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ย แต่ผมเห็นด้วยนะว่ามันมีภาคสองอะเกมเหี้ยเนี่ย เก็บดาวกันรู้เรื่อง jump over ฮึบโอเค โอเคโอเคไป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  โอเคโอ้ no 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 ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ มึง ถ้า ขึ้นดิขึ้นมึงลุกดิ ยัดแม่มันไม่ลุกวะ เราเปิดรายการด้วยความสดใสนะครับแต่เราไม่น่าจะหัวเราะกับไอ้ตำรวจเก็บดาวเออ อันนี้ต้องโอเคโอเคโอเคโอ้โอ้ยยัดแม่ ไม่เป็นไรครับผมไม่หัวเราะอยู่แล้วผมไม่เคยหัวเราะแล้วจริงๆนะ มันง่ายมากเลยนะไอ้เหี้ยนี่ด่านหนึ่งนั้นเนี่ยกูยังไม่ผ่านเลยกูกูไม่ต้องเล่นเกมเหี้ยละ ฟีฟ่าเกมเหี้ยอะไรกูไม่ต้องเล่นละเรารอมันไปก่อนโอเคเราฉลาดพอครับ ไป โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้โอเคโอเคโอเคลุกขึ้นมาลุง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 ก่อนผมจะเก็บดาวแล้วครับโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อันนี้คือที่ยิงโอเคโอเค โอ้ปึ๊บโอเค ผมบอกแล้วครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับอืม เสียงเอฟเฟกต์มันสุดยอดมากเฮ้ยมันแสดงว่ามันมีหลายด่านมากเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นด่านที่สองนะ เออ โอเคครับเป็นด่านที่สองนะจ๊ะ โอเคเราน่าจะถ้าสมมติเหยียบไปน่าจะไฟลุกหรือว่าอะไรสักอย่างเราห้ามเหยียบ โอเค เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรเรื่อยเหรอ รอลอยมันมาครับเรียบร้อย การเวลาทำให้คนฉลาดขึ้นครับ โอเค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  โอเคจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้โง่นะครับผมฉลาดจะตาย โอเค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  โอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ คืออะไรวะ อ่าผมก้ม เพื่ออะไรอะ This way ให้ผมลงไปเหรอ โอ้ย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  โอเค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 เราลงมาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จริงๆเกมนี้มันมีเสียงเพลงมันจะแบบอะไรเงี้ยผมเอาออกนะผมบอกเลยโอเคครับคนกับเวลาทำแล้วเราฉลาดขึ้นโอ้ no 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 โอ้ ผม ผมอยากบอกว่าผมอยากเล่นใหม่ว่ะเฮียดาวกูขาดอันหนึ่งอะเย็ดแม่ผมขอเล่นใหม่แล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาการเวลาทำให้เราคนเราฉลาดขึ้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางทีเราอยู่กับอะไรที่เออนานๆมันก็อาจจะทำให้คนเราฉลาดขึ้นนะครับผมแต่ไม่ใช่กับไอ้นายก ผมพูดเล่นหยอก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 แต่ก็พูดจริงอะไอ้สัตว์ โอ้ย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 แม่เอ้ย ไอ้สัตว์ ผมจะพูดก็คือ ผมไม่อยากพูดคำหยาบเลยวะ แต่คงไม่ทันแล้วล่ะ การเวลาทำให้คนฉลาดขึ้นโอ้ยอ้อ โอเค เห็นไหมครับการที่เรา ทำอะไรนานๆบางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นออกไปซะ โอ้ยกูโดนตรงนี้ได้ไงวะ ทำให้กูหัวร้อนจัดพูดเลย โอเค โอ้ no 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 รอรอผมจะเก็บสามดาว คอยดู นี่เพิ่งด่านสองเองนะยึดแปะโอ้มันมีเวลาบอกนะครับว่าเราเล่นมากี่นาทีกี่วิอะไรเงี้ย โอ้โหขอร้องเออ โอ้โหเฮียผมจะเก็บสามดาวแล้วไอ้เฮียไม่งั้นนะ กูเป็นคนที่มุมานะกูทำอะไรกูก็จะไม่ย่อท้อไอ้ตัด กูจะเอาสามดาวยัดแม่มาดิ กูไม่ย่อท้อด้วย เฮีย มึงเป็นแค่ลูกกิ้งมึงจะไปสู้อะไรกูวะ ความมุมานะของกูอ่ะ กูเคยผ่านมึงไล่แล้วรอบหนึ่งรอบนี้กูก็ต้องผ่านได้นี่ไง ไป ไป ไม่มีทางที่กูจะตายอย่างอนาถไม่มี นี่ตัวนี้เอ้าเฮีย เฮ้ยผมยังไม่ได้โดนเลยนะ โอ้โห ผมยังไม่ได้โดนจริงๆนะเนี่ย เมื่อกี้ก็เห็นใช่ปะแบบไม่ได้โดนอะ เป็นพยานปะ กูแบบเสียเวลากับไอ้เฮียนี่แบบนานจัดเลยอะ ขอร้องคือ ในที่สุดจะผ่านได้ไหม กูต้องผ่านได้กูต้องผ่านได้กูต้องผ่านได้โอลิฟทำได้โอลิฟทำได้โอลิฟทำได้ กูต้องผ่านได้กูต้องผ่านได้กูต้องมาดีมาดีไอ้แก่ที่จะต้องมีชีวิตต่อไปที่ดีขึ้น เพราะไอ้แก่นี่มันก็ต้องไปเลี้ยงลูก เฮ้ยโอ้ fuck ช่างแม่งครับทุกคน ผมบอกเลยว่าสองดาวจริงๆแล้วก็ควรพอใจกับอะไรที่เรามีนะครับเราไม่ควรที่จะแบบกล้าแกร่งหรือว่าอะไรเกินไปนะครับจริงๆแล้ว ด่านอะไรอ่ะโอ้ด่านนี้ก็คือปีนหรอหรือว่าอะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นลิฟต์ให้เราขึ้นไปนะครับ ไอ้แก่นี้จะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมไอ้แก่ ช่วยครับผมชื่อจอนนะผมจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเอาเอาเอา มันมีดาวอยู่ข้างบนไอ้จอน ไปเอาดาวก่อน โอเคเราก้มนะฮะ โอเคง่ายมากสบายชิวๆ อันนี้คือ ปึ๊บโอ้โหโอ้โอ้โอ้ อ้าวแล้วเฮียแล้วทีนี้ทำไงล่ะ ให้มันระเบิดก่อนครับ ฉลาดพอ นี่ไง ผมบอกแล้วครับ ระดับนี้คือฉลาดพอครับ เออกูไม่ได้โง่ใช่ปะ มึงคิดว่ากูจะโดนไหมอืมกูทำจริง อ๋ออ๋อ เราต้องกระโดดเข้าให้ได้โอเคไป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  ไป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  เฮ้ย เราจะเออวู้ สุดยอดว่ะสามดาวว่ะ เอาขึ้นดิไอจอน นี่ครับนี่จอนท้าหมา เกิน ไปจอน ผมว่าวันนี้เราน่าจะได้แค่สี่ดาวว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่สี่ดาว สี่ด่านว่ะ ผมก็บอกเลยว่าด่านที่สี่นี้จะเป็นยังไงนั่นเหรออืมคันหัว อืม คืออะไรอ่ะ อ๋อด่านนี้ก็มีลิฟต์ว่ะ อุ้ยเฮียเฮียเฮีย ไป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  ไม่ผมกลัวมันแบบระเบิดโดน โดนอะไรหรือเปล่า อย่าบอกนะด่านนี้คือให้กูแบบ คือคิดว่ากูจะโดนในเฮียนี้ปะโอ้ย <laughs> ไอ้แกไอ้เหี้ยมีชีวิตได้ไงวะเย็นแม่ <laughs> โคตรถึกเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน ฮึบโอเคโอ้โห เอ้ยลูกมึงจะต้องภูมิใจให้ให้กูทำอะไรกับบอลอะเราสามารถเตะบอลได้ด้วยเหรอ อ๋ออย่าบอกนะให้เราเตะบอลแบบ ให้เราเลี้ยงบอลไปด้วยเหรอเอ่อ ลองจำกระโดด ฮุบ โอ้ยเฮีย ได้ผลว่ะ เมื่อกี้คือมันบอกให้เรากระโดดเลยอ้า เฮ้ย มันต้องมีด่านต่อไปวะ นี่ไง แม่ง เกมนี้เขาเป็นเกมคุณภาพนะครับท่านผู้ชม บอกเลย เอ้า เมื่อกี้มันบอกให้เรานั่งนะครับให้ซิทอะไรสักอย่างผมเลยนั่ง ตรงนี้โอเคโอ้ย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  กูแบล็กกลับไปโอเค ดีนะมันยังแบบบอกใบ้อะไรนะอ่ะลุงจอน โอ้ กูไปสุดยอดอันนี้เป็นน่าจะเป็นตุ้มระเบิด โอ้ยเฮีย ไปไปไปเฮ้ยอา ฮึบอ่าโอเค โอเคโอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอเคลุงจอนเก่งอยู่แล้วครับชีวิตไม่มีสั้นครับถ้าลุงจอนได้คนที่เล่นลุงจอนนั้นเป็นโอลิฟ motherfucker โอ้ no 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 นี่ไงล่ะไอ้เหี้ย มาดิยัดแม่ นี่ <laughs> เฮ้ยมันไม่มีอะไรยากจริงๆว่ะไอ้เหี้ยแต่ด่านสองกูเล่นไม่จบนะไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ด่านต่อๆไปมันก็ไม่ยากแล้วครับท่านผู้ชม โอเคก็มาเลยเมื่อกี้บอกเลยนะครับแต่ละด่านคือแบบมันจะมี โฆษณาด้วยผมดูโคตรนานอ่ะเอาเอาเอา โอเคเอ้าเฮีย ขอโทษครับ เฮ้ยจะ skip ด่านแบบดูวิดีโอก็ได้นี่เราจะเก่งกับ กับการแค่เราสามารถดูวิดีโอ กูถามจริงมันเป็นไปได้ไงวะที่ลูกระเบิดมันวิ่งเข้าหากูอะไอสัตว์ ผมไม่น่าเอาไอ้ตัวเฮี้ยนี่มันด้วยพูดเลย โอ้ยแม่งเอ้ยกูเองกูผิดเองขอโทษ กูไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ มา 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 โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เราก้มไปได้ปะ ไม่ได้ครับสรุปคือไม่ได้นะครับก้มไปไม่ได้ ไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยโอ้โหเหี้ยกูกาผิดแล้วเล่นเกมนี้ทำไมมันโชว์ภูมิปัญญาที่มีน้อยของกูวะไอ้เหี้ย ถามจริง ไอสัตว์มาแฟลตกูแฟลตประกายแสง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยขาขาด เอ้า ฮึ คืออะไรวะคือขาขาดแล้วไม่ให้กูเล่นได้ไงมึงรู้ไหมว่าลุงจอนเขาอะกว่าเขาจะมีชีวิตแบบนี้ เขามีชีวิตแบบกว่าเขาจะผ่านด่านไปได้เขาทำอะไรมาก่อนแม่กูก็ไม่รู้หรอกกูพูดอย่างนั้นแหละ โอ้ยลุงจอนเป็นเหี้ยอะไรเดินช้าชิบหายเลยวะ เอาใหม่ครับลุงจอนผมรู้ว่าลุงทำได้ไป มันก็ไม่เกินโอ้ยแหลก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  เกินกว่าลุงออกผมพูดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่ไหมลุงจอน ใช่ลุงคิดเหมือนผม โอเค คืออะไรโอ้โหมีเลเซอร์ด้วยเหรอแต่ก็ไม่ได้คณามือครับมันมันเป็นของกล้วยๆไปแล้วครับเลเซอร์เลเซอร์ ชิบหายละ โอ้ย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 ลุงจอนรอดไปได้ไงอะ โอ้ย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  เราได้สองดาวแล้วลุงจอนโอเคเราครบสามดาวแล้วลุงจอนอย่างน้อยแล้วก็โอ้ motherfucker ไอสัตว์ผู้พัฒนาไม่ ถ้ากูเจอแล้วกูต่อยให้ด้วย ทำกูตกใจเลเวล ที่ผมมองไม่ได้นะโฆษณา แล้วคือผู้พัฒนาเป็นเฮียอะไรครับคือแบบทุกด่านมึงต้องมีโฆษณาแล้วก็ต้องมีคนด่ากูไอ้เฮียเขาให้เล่นฟรีก็บุญแล้วก็ก็มันคือเรื่องจริงอะไร ก็ขอวนหน่อยไม่ได้หรือ <laughs> ผู้พัฒนาเห็นกูโง่ปะแค่นี้ก็ได้ดาวแล้ว คิมิโนโตะมาก โอ้ เอ่อทางนู้นเหรอ ใช่ผู้พัฒนากูโง่เองแหละ ขอโทษ ไอ้เหี้ยเอาดาวมาล่อทำเหมือนง่าย เฮ้ยใครไม่ปิดโทรศัพท์ กูขอโทษ เข้าไปใกล้แล้วก็ เฮ้ยชึบ ใครจะรู้ว่าด่านมันอยู่ด่านนี้ฮะ เอ้า เอ้า คือเหี้ยอะไร เฮ้ยมันมันเกาะได้เหรอ ถามจริง เอาเอาลุงลุงลุงเอาเอา ฮะ ฮะ มันต้องไปทางไหนวะ ไม่ใช่ทางนี้หรอ เอาละโง่อีสปอร์ต หรือว่ามันต้องไปทางนู้น ฮึบ เอาไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้สัส มันไปต้องไปทางไหนทางนี้หรอ นี่หรอมันต้องไปทางนี้หรอ ทางนี้ไปก็ไม่มีอะไรอ๋อหรือว่าเราต้องขึ้นตรงนู้น เฮ้ยมันมีทางไปต่อวะ แล้วคือ เฮ้ยหรือว่าเราผ่านตรงไอ้นี่มาได้วะ เราน่าจะผ่านตรงไอ้นั้นมาได้นะโอเค เข้าใจแล้วไอ้เฮียแม่งโคตรดักควายเลย คือเราต้องก้มไปปะ ไม่ใช่ไม่ต้องก้ม ไอ้เหี้ย กูตายกี่รอบแล้วน่าจะน่าจะนับนะว่าเราตายกี่รอบแล้วหรือว่ามันนับอะไม่นับเนี่ย ฮึฮึ โอเค อ๋อตรงนี้มันผ่านไม่ได้ผมก็นึกว่ามันไปไม่ได้ อันนี้คืออะไร โอ้ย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 จอนจอนอือ สัตว์เอ้ย ขอโทษป่ะจอน เมื่อกี้คือแบบขอโทษป่ะจอนขอโทษจริงๆเลยวะ นายแบบสู้ชีวิตมากขนาดโดนลูกดอกสี่ห้าดอกนายก็ยังแบบ ยืนขึ้นมาได้เพื่อเราแต่เราขอโทษที่เราบังคับนายไม่ดีนะ จอน ไปสัตว์ เฮ้ยเฮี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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียละเฮียละโอ้ยเฮียละเฮียละไอ้สัตว์โอ้ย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 จอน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 โอ้ยจอนสู้ชีวิตก่อนจอนจอน จอนจอน ไอ้เหี้ยจอน มึงรอดได้ไงวะ ผมชื่อจอนนี่ผมโดนธนูปักอยู่ประมาณเจ็ดดอกแต่ว่าผมยังรอดอยู่เพราะว่าผมเป็นวูล์ฟเวอรีนสามารถรักษาตัวเองได้นี่ ผมเป็นจอนี่ดูผมดีนี่ตาผมโอ้ย <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อ๋อโอเคโอเค จอน จอนแขนหักจอนแขนหักแล้ว จอนไปเออโอเคเอ้ยจอนปล่อยจอนโอเค เอา เอาเอา อ๋อเราต้อง โอเคจอนดีมากจอนนายสู้ชีวิตชิบหายเลยวะ ผมจะบอกว่าผมยอมรับในตัว จอนคนนี้นะครับ เขาเป็นคนสู้ชีวิตมากครับท่านผู้ชม เหมือนมีเสียงอะไร ฮึบเก็บดาว โอเคได้สองดาวแล้วนะครับ ทำไมดาวแรกกับดาวที่สองมันได้ยะมันได้แต่ความง่าย โอ้ยโอเคโอเคค่อยๆไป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 จอนโอเคเฮ้ยไอเฮียแล้วอีกดาวไปไหนวะ เฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียละเฮียละโอ้ยเฮียละเฮียเอ้าผมขออีกทีนะครับท่านผู้ชมผมขอจริง อีกดาวมันอยู่ไหนวะอันนี้คือสงสัยไงว่าอีกดาวมันไปอยู่ไหนวะหรือว่าผมไม่ได้เก็บมาวะ ดาวมีตรงนี้ อีกดาวไม่ได้อยู่ทางนี้ครับ เพื่อผมจำไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผม ไอ้เหี้ยโฆษณาอีกแล้วไอ้เหี้ย คือผมจำไม่ได้ไงว่าอีกดาวเนื้อมันอยู่ไหน เมื่อกี้เรายังได้ได้ดาวไม่ครบอ่ะเฮ้ยอีกดาวอยู่ไหนวะ คิดไม่ออกอ่ะ ต้องก้มไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยจอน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 อ๋อดาวอยู่นี่ไอสัตว์โอ้ยโอ้ยจอน จอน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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจอนจอนขอร้องอย่าพึ่งจอนจอนอย่าพึ่งตายโอ้โหเหี้ยเอ้ยผมรู้เลยดาวอยู่ไหนเพราะว่าเราก้มไหมเราไม่ได้เงยไอสัตว์เอ้ยเหี้ยผมขอเนี่ยด่านนี้จบกูเลิกเลยกูเลิกแล้วกูจะไปทำอย่างอื่นแล้วไอ้เหี้ยกูเสียเวลากับไอ้เหี้ยจอนมันเยอะแล้วแต่จอนก็สู้ชีวิตดีเออ ก็เดาไปก็เดาไป จอนก็ สู้ชีวิตดี โอเคโอเคค่อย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 โอเคโอเคค่อยค่อยโอเคเก็บโอ้ยเฮียเฮียจอนจอนจอน จอนจอนขาดไปจอน โอเค สุดยอดครับจอนฮึบ แล้วจอนขึ้นไปเออจอนเก่งแล้วจอน <laughs> พญานาควะเนี่ยเฮีย เอาดิไปเอาดิ ไปกูจะไปเออดีมากสองดาวแล้วครับเดี๋ยวเราไปเก็บข้างล่างอีกดาวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยไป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 จอนเร่งหน่อยเร่งหน่อยจอนหลายนาทีแล้วเดี๋ยวตัดตัดออกมายาวชิบหาย โอเคจอน โอเคจอนสามดาวแล้ว โอเคจอนเก่งมากจอนไปเดี๋ยวคลิปยาว <laughs> โอเคที่โอเคไป โอเคโอ้ยจอนเก่งมากเก่งมากจอน เอ้าเฮีย ลงดิ ลงไปดิ เอาเอาเฮ้ย เอ้าไอ้เฮีย ไอ้ซัดลงดิ เอาคืออะไรวะเอาเอา จอนบักเหรอเอาจอน เอา เอาเอาเอา เอาจอนติด ก็ ก็คงไปไหนไม่ได้แต่ผมก็เก็บครบสามดาวนะอยู่ตรงนี้เห็นป่ะเออ ผมไปไหนไม่ได้จริงๆผมไม่ได้กดเฮียอะไรนะจอนมากระตุกเองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมขอกดหน่อยผมอยากลงว่ะอยากจะชนะอยากจะชนะว่ะเฮียกูบ้าชนะ จอนจอนไปเออเอา เดี๋ยวก่อนจอนเดี๋ยวก่อน ก็มันไปไม่ได้วะ ไอสัตว์เอ้ยโอเคครับคงไปไม่ได้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ Mister Panda TV นะครับผมก็จะบอกว่าจะกลับมาลงคลิปนิดๆหน่อยๆแหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เช่นกันเหมือนเดิมที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับให้หลายๆคนได้ดูด้วยนะครับผมก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะครับก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับไซโยนาระ